สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับของพี่เด่นชัยทุกท่านทุกคน สวัสดียามเช้านะครับผม ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับผม เราเดินทางกันมาถึงนะครับ วันนี้ก็ช่วงเช้านะครับผม ตี 5 นะครับผม ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปางช้างนะครับผม ปางช้างแม่สานะครับผม วันนี้เราจะมา <coughs> นะครับผม พาหนุ่มหล่องายาวนะครับผม กลับบ้านนะครับผม กลับที่สุรินทร์กันนะครับผม อ่ะ มาถึงกันแล้วนะครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับผม หนุ่มหล่อนะครับผม อยู่ที่นี่นะครับผม อยู่กับเพื่อนๆ อีกประมาณสี่ห้าเชือกด้วยกันนะครับผม นี่ครับผม หนุ่มหล่อนะครับ พลายหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวชูโรงเลยนะครับผม ของทางปางเลยนะครับผม มีรูปร่างสง่างามนะครับผม งายาวนะครับผม
สวัสดีครับ โอ้โห มาไม่ส่งเสียงเลย นี่ครับผม
ตอนนี้ก็หายตกมันแล้วนะครับ หายตกมันเป็นปกติแล้วนะครับผม ดูความหล่อกันนะครับผม
สวัสดีทีมงานทาร่าและควานรักครับผม แม่ภาวินีนะครับผม
มึงนอนมึงมีสิทธิ์จังหม่องเลยวะ
นอนยัง
อายุอานามก็ยังไม่แก่นะครับผม ยังไม่แก่นะครับ น่าจะ 30 กว่าปีแม่นบ่
ไม่ต่ำ 38 ปี
38 ปี อายุ นี่นะครับผม หล่อมากเลยครับผม ทางฝั่งนี้ครับผมก็เป็นนะครับ เพื่อนๆ นะครับผม ร่วมปางนะครับ ก็มีน่ารักน่ารักนะครับผม มีหล่อๆ สวยๆ กันนะครับผม เยอะแยะมากมายนะครับผม นู่นนะครับ มีอยู่ทุกจุดทุกมุมเลยนะครับ โอ้ บรรยากาศดีมากครับ ช่วงเช้าๆ นะครับผม นี่นะครับ อยู่กันแบบธรรมชาติเลยนะครับผม นู่นนะครับผม ด้านบนนะครับผม มีทุกจุดนะครับผม ก็ถือว่าอยู่ท่ามกลางนะครับผม ท่ามกลางภูเขาหนึ่งลูกเลยนะครับผม ก็มีเพื่อนช้างหลายๆ เชือกนะครับผม มาอยู่ด้วยกันที่นี่นะครับผม มาอยู่ด้วยกันกับหนุ่มหล่อนะครับผม ด้านบนก็มีครับผม นู่นด้านบนนะครับผม ก็เป็นพลายนะครับผม หนุ่มหล่ออีกเชือกนะครับ
เพชรใช่ไหมพี่ อยู่ด้วยกันครับผม ตัวนี้ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร กับช้างเด็กนี่ไม่เป็นไรใช่ไหม นี่ครับผม
วันนี้เราก็จะพาพ่อพลายนะครับผม เดินทางกลับที่สุรินทร์นะครับผม ก็หลังจากที่หายตกมันแล้วนะครับผม ก็ครบกำหนดเวลานัดหมายนะครับผม ทางด้านควาญนะครับผม ผู้ดูแลนะครับ ก็ได้นะครับ บอกกับเราเรียบร้อยแล้วว่า ตอนนี้ก็น่าจะเดินทางได้แล้วนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับผม สำหรับหนุ่มหล่อนะครับผม พลายหนึ่งนะครับ ที่จะเดินทางกลับสุรินทร์พร้อมกับทีมงานนะครับผม หนุ่มหล่อครับผม รูปงามนะครับผม นี่ น่ารักน่ารักครับผม ก็มีนะครับ สาวน้อย นี่สาวน้อย สาวน้อย แม่สาวน้อย คนสวย อ่ะ ทักทาย ทักทายหน่อยเร็ว ทักทายหน่อยเร็วจ้า ทักทายหน่อย ถามไถ่กันหน่อยเร็ว มาจากไหนเอ่ย อ่ะ ทักทายหน่อย ทักทายหน่อยเร็ว ทักทายหน่อย อ่ะ ทักทายหน่อยเร็วจ้า นี่ครับผม ที่เห็นก็เป็นบ้านพักนะครับผม ของคนงานนะครับ ปางช้างนะครับ เดี๋ยวมีควาญนะครับ วันนี้มีควาญใจดีนะครับผม เป็นไกด์นำทางนะครับ พาพวกเราไปดูช้างนะครับผม กันอีกหลายๆ เชือก อุ้ย
สนใจเหรอ สนใจเหรอ
เคย
ไปออกเหรอ
เห็นครับ เคยเห็นในคลิปในอะไรที่ควาญอันเขาลงอยู่
ที่จริงเขาเอาในดีนะ นิสัยดีนะ ถ้า ใช่ เอาได้นะ แต่อันนี้นิสัยดี
ครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกมุมนะครับผม ด้านล่างนะครับผม โอ้ มีหนุ่มหล่อมาอยู่ด้านหน้าเลยครับผม
ธงชัย อันนี้ธงชัย
อ๋อ ธงชัยครับผม หนุ่มหล่อธงชัย ไหนๆ ก็มาแล้วนะครับผม ก็พาแม่ๆ นะครับผม FC นะครับผม เดินดูกันให้แบบเต็มที่เลยนะครับผม เพราะว่าช้างเยอะนะครับผม
ที่นู่นตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ได้ยัง ฮะ ไปทับได้หรือยังตัวนี้ ดู
ไหน
ตัวนี้
เล็กกว่า
นี่บ่
เล็ก
ปี 2 ปีพอดีอยู่ เขาทับแล้วบ่นี่
ยัง
ยังเล็กอยู่
กำลังจะไปทับอยู่
เออ นู่นหนุ่มหล่ออีกงาครับ โอ้ย หนุ่มหล่ออีกเชือกครับผม งาใหญ่มากครับผม ชื่อหยังเกาะ
บุญเพ็ง
บุญเพ็ง โอ้ หนุ่มบุญเพ็ง
มา
บุญเพ็ง บุญเพ็ง หนุ่มหล่อครับผม บุญเพ็ง งาใหญ่มากครับผม นี่ งาสวยเลยครับผม นี่น่าจะอายุเยอะเนาะ
หางขาวจั๊วะเลยนะ
เออ อู้หางเลย พ่อบุญเพ็งครับผม อันนี้ก็แม่สาวน้อยอีกเชือกครับผม
โอ้
นี่
เนาะ
ไปก่อนผมมาอีก
เออ
ใช่ครับ
เออ
ที่อะไร ไอ้ที่บ้านตะกลางอ่ะ
เออ
มีสีดอ
คนตามมาให้ เมื่อประมาณสัก 3 โมง 4 โมงรถมาแล้ว รถมาส่ง
รถมาส่งแล้ว
เออ รถมา
อ๋อ หญ้าไม่ต้องไปหาเลย
ต้องไปหา
โอ้ เนาะ ก็อยู่กันแบบสบายสบายนะครับ ควาญนะครับ ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับผม หญ้าก็ไม่ต้องไปตัดนะครับผม มีมาส่งถึงที่ ควาญที่นี่ก็มีหน้าที่ดูแลช้างนะครับ อย่างเดียว เก็บขยะ ทำความสะอาด พาช้างออกเดินนะครับผม โอ้ ร่มรื่นดีมากครับผม นี่ ร่มรื่นดีมากเลยครับบรรยากาศ ณ จุดนี้เราก็มาถึงนะครับผม อันนี้เป็นลานแสดงนะครับผม ลานแสดงนะครับ จุดนี้เป็นลานแสดงครับผม นี่บริเวณค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ตรงนี้นะครับผม
ตอนนี้ครบไหม เก่ง ครบไหมนะ
นี่ครับผม มีอีกหนุ่มหล่อนะครับผม อีกเชือกนะครับ มาอยู่ที่นี่นะครับผม นี่ หนุ่มหล่อนี้นะครับผม แม่ๆ ก็อาจจะเคยได้รู้จักกันบ้างแล้วนะครับผม ก็มีชื่อเสียงอยู่ที่นี่นะครับ มานานแล้วนะครับผม หนุ่มหล่อเชือกนี้ชื่อพลายออสนะครับผม นี่พลายออสนะครับ ก็สง่าเลยทีเดียวนะครับผม สง่างามทีเดียวเลยนะครับผม
เออ ถ้าเอาได้นิสัยดี
โอ้
เนี่ย ถ้าเอาได้นะ นิสัยดี ถ้าเอาได้เนี่ย
มันแรกๆ มันได้นี่บ่
นี่
นี่ มีทักทายด้วยนะครับผม มีทักทายด้วยนะครับ
เนี่ย อันนี้นะ ติดมันเนี่ย อันนี้บ่ต้องมัด มันจับ
เห็นอยู่ เห็นในคลิป เห็นในคลิป เห็นในคลิป
ใส่ง่ายอย่างเดียว
จับใส่ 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 จับใส่
เป็นช้างอีกเชือกที่มีความสามารถเฉพาะตัวพิเศษมากกว่าเพื่อนๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตักหญ้านะครับผม มากินด้วยตัวเองนะครับผม ที่ไม่ต้องใช้ควาญนะครับผม
เสากำลังสร้าง
ครับผม สำหรับบรรยากาศเช้านี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็ยังเหลืออีกเยอะแยะมากมายนะครับผม ที่เรายังไม่ได้ไปดูกันนะครับผม แต่ <laughs> ก็อาจจะใช้เวลาการเดินนะครับผม ทุกเส้นทุกสายทุกซอกทุกนี่เป็นอย่างนี้นะครับคุณแม่ <laughs> นะครับผม ก็ไม่สามารถที่จะไปดูได้ครบนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลงไว้เพียงแค่นี้นะครับ เอาแค่พอเป็นน้ำจิ้มนะครับผม ไหนๆ ก็มาถึงแล้วนะครับ ปางช้างนะครับ ก็อยากจะให้แม่ๆ ได้เห็นนะครับ ช้างหล่อๆ สวยๆ ทุกเชือกกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในอีกคลิปต่อไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเด่นชัยด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ